ข้อที่ ห้า Consume an apple and a banana เพื่อนๆจะต้องไปกินแอปเปิลหนึ่งผลและกล้วยหนึ่งผลค่ะ เราสามารถไปทำ quest นี้ได้หลายที่นะคะ เพราะว่าที่ไหนที่มันมีพวกกล่องที่เป็นของ forage item ของกินเนี่ย ก็จะมีโอกาสเจอทั้งแอปเปิลแล้วก็กล้วย แต่ว่าทรายมาที่ตรง The Orchard นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีแอปเปิลให้เก็บเยอะมากๆ แล้วก็มีกล่องที่เป็นกล่อง forage item เนี่ยอยู่หลายกล่องเหมือนกันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก่อนกินนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องเสียเลือดก่อน เราถึงจะกินแอปเปิลหรือว่ากล้วยหรือว่าของเพิ่มเลือดได้นะคะ ถ้าเลือดเต็มแล้วเราไม่สามารถที่จะทำการกินของพวกนี้ได้นะ ตอนแรกทรายว่าจะบิวแบบสูงๆ แล้วก็กระโดดให้แบบตกมาเสียเลือด แต่ว่าดันไปเจอคนนะคะ แล้วเขาก็ไล่ยิงไม่ยั้งเลย ดังนั้นก็เลยได้การลดเลือดโดยอัตโนมัตินะคะ ต้องขับรถหนีมาด้วยเพราะว่ากลัวตายค่ะ พอเราว่างเว้นจากศัตรูแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำการกินแอปเปิลไปได้เลย แต่ต้องกินทั้งแอปเปิลและกล้วยอย่างละผลนะคะ ไม่สามารถที่จะกินแอปเปิลสองผลแล้วก็ผ่าน quest ได้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นทรายก็จะต้องกลับไปอีกรอบนึงค่ะ ที่นี่ไม่ใช่จุดเดียวที่มีทั้งกล้วยและแอปเปิลนะคะ มันยังมีจุดที่เป็นร้านอาหารนะคะ ที่เมือง Catty Corner ค่ะ ที่นั่นก็จะมีกล่อง forage item เยอะมากๆ ประมาณสัก หก กล่องนะคะ เชื่อว่าถ้าเปิด หก กล่องเนี่ย ยังไงก็เจอทั้งกล้วยแล้วก็แอปเปิลค่ะ ทีนี้พอกลับมาแล้วนะคะ เขาน่าจะไม่อยู่แล้ว ทรายก็เลยทุบๆๆๆเข้าไปนะคะ แล้วก็เห็นกล้วยอยู่หนึ่งอันพอดีนะคะ หนึ่งผลพอดีก็ทำการกินแล้วก็ผ่าน quest ค่ะ